จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ได้ส่งผลกระทบอย่างรุนแรง ทั้งการแพทย์ การท่องเที่ยว การบริการ การผลิต อุตสาหกรรม การค้าและการเกษตร ประชาชนส่วนหนึ่งตัดสินใจเดินทางกลับภูมิลำเนา ผู้คนพากันกักตุนอาหาร จนอาจนำไปสู่ภาวะขาดแคลนอาหารขึ้นได้ ภาคเกษตรกรรม ซึ่งเป็นต้นสายแห่งการผลิต เป็นปัจจัยพื้นฐานของมนุษย์ กลายเป็นหนทางรอดผ่านพ้นสถานการณ์วิกฤตเช่นนี้ไปได้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จึงได้จัดโครงการ หนึ่ง ตำบล หนึ่ง กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ โดยโน้มนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การทำเกษตรทฤษฎีใหม่เป็นแนวทางในการดำเนินโครงการ เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ดังกล่าว บรรเทาปัญหาการว่างงาน สร้างความเข้มแข็งให้ชุมชน มีความมั่นคงในการเป็นแหล่งผลิตอาหาร มีความอุดมสมบูรณ์ สร้างรายได้ มีอาชีพที่มั่นคง สังคมอบอุ่นและยั่งยืนจังหวัดอุดรธานีได้ขานรับนโยบายดังกล่าว โดยผู้บริหารจังหวัดเห็นว่าจะเป็นโอกาสให้แก่เกษตรกรในพื้นที่ได้ประโยชน์ดังนี้ หนึ่ง ได้แหล่งน้ำเพิ่มขึ้นในไร่นา ลดปัญหาความแห้งแล้ง สอง ได้เข้าถึงเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่อย่างแท้จริง สาม ลดปัญหาการว่างงานในช่วงวิกฤตนี้ได้จึงได้ขับเคลื่อนงานผ่านระบบกลไกของคณะกรรมการระดับอำเภอและระดับจังหวัด ภายใต้เงื่อนไขของโครงการในการคัดเลือกเกษตรกรและจ้างงานโครงการในสัดส่วน สองต่อหนึ่ง ต่อตำบล จังหวัดอุดรธานีมีเป้าหมายดำเนินการ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ตำบล สิบเก้า อำเภอ มีเกษตรกรเข้าร่วมโครงการ สี่พันแปดสิบสอง ราย เป็นผู้จ้างงานภายใต้โครงการ สองพันยี่สิบแปด ราย รวมทั้งสิ้น หกพันหนึ่งร้อยสิบ รายผลจากการดำเนินงานขณะนี้จังหวัดกำลังอบรมเวทีชุมชนครั้งที่หนึ่งระหว่างวันที่ สอง มีนาคม ถึง ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มุ่งหวังเพื่อให้เกษตรกรได้เข้าใจความรู้พื้นฐานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เกษตรทฤษฎีใหม่ การปรับแนวคิด ให้รู้เรื่องปลูกป่า สาม อย่างประโยชน์ สี่ อย่าง และการปลูกไม้ ห้า ระดับ รู้เรื่องการบริหารจัดการผืนดินและน้ำอย่างเป็นรูปธรรม ให้รู้เรื่องการวางแผนตลาดนำการผลิตและนโยบายกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ด้านการบริหารจัดการจังหวัดได้ออกคำสั่งมอบงานให้หัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัดในสังกัดรับผิดชอบแต่ละอำเภอเพื่อสื่อสารสร้างความเข้าใจร่วมกัน ส่วนทีมอำเภอและผู้อำนวยการพัฒนาที่ดินได้ออกชี้แจงเกษตรกรให้เข้าใจโครงการหลักการขุดแหล่งน้ำพร้อมทั้งออกแบบฟอร์มสำรวจความต้องการผลิตทางการเกษตร ด้านประมงปศุสัตว์และพืชเพื่อวางแผนการผลิตเชื่อมโยงการตลาดโดยมีการบูรณาการกับภาคเอกชนสภาอุตสาหกรรมหอการค้าล่วงหน้าส่วนหน่วยงานนอกสังกัดได้หารือกับสถาบันการศึกษา เอ ไอ ซี พลังงานจังหวัดเพื่อนำเกษตรกรในโครงการเข้าถึงกองทุนพลังงานรวมกลุ่มในการขอโซลาร์เซลล์เพื่อลดต้นทุนการผลิตต่อไปในด้านการบริหารจัดการทางเกษตรกรและผู้รับจ้างงานได้สร้างระบบเครือข่ายเข้มแข็งตามลำดับชั้นตำบลอำเภอและจังหวัดเพื่อการสื่อสารโชว์และแชร์องค์ความรู้แบ่งปันให้กำลังใจกันและกัน สุดท้ายต้องขอขอบพระคุณท่านปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ผู้บริหารทุกท่าน ท่านที่ปรึกษากระทรวงเกษตรและสหกรณ์นายอลงกรณ์พลบุตร ท่านรองปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นายรพีพัฒน์จันทรศรีวงศ์ท่านผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เขตสิบนายคมสันจำรูญพงศ์ที่ลงมาในพื้นที่ให้คำแนะนำช่วยแก้ไขปัญหา ให้กำลังใจ ส่งผลให้ทีมจังหวัดอุดรธานีมีพลังกำลังใจสู้ เพื่อให้งานครั้งนี้บรรลุเป้าหมายตามที่มุ่งหวังไว้
อุดรธานี มีความพร้อมมากที่สุดในการขับเคลื่อนโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ เป็นที่ประจักษ์แล้วว่าเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการเป็นอันดับหนึ่งของประเทศ
หนึ่งตำบลหนึ่งกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่